เลขดีเลขเด่นเลขดังมังกรฟ้างวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขท้ายสองตัวที่มีคนซื้อมากที่สุดสิบอันดับได้แก่ หกเจ็ด สองเก้า สองหก สามเจ็ด สี่หก แปดหนึ่ง สองเจ็ด หกสี่ เก้าสอง และเก้าแปด นี่คือสิบอันดับที่ขายดีของมังกรฟ้างวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่มาแรงงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่สองหกเก้า ไปกับหกหลัก เอาไว้ให้เพื่อเป็นแนวทางในการ หาซื้อ lottery ก่อนที่จะหมดจากแผงเลขที่มาแรง ได้แก่เลขสองหกเก้า ไปกับหกหลักของสองหกเก้า สองเก้าหกมาแรง หกสองเก้า หก สามเก้า หกเก้าสอง หกเก้าสาม หกเก้าหก ที่กล่าวมาคือเลขที่มาแรงในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการจัดซื้อจัดหา lottery รีบๆไปหาซื้อก่อนที่จะหมดก่อน ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังและรับชม ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ